ระบบการขับถ่ายที่ดีหรือเรียกว่าระบบการดีท็อกคือการล้างสิ่งไม่ดีออกบริการให้ท่านนะครับมีโต๊ะเก้าอี้บริการให้ท่านได้ องค์ศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อเสือซึ่งเป็นเทพโพธิสัตว์เจ้าพ่อเสือพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมและองค์เทพต่างๆที่ทรงมอบเอาไว้นะครับจึงได้เป็นมนุษย์เป็นเทพเป็นเซียนกันดังที่พระแม่โพธิสัตว์แดงพระอรหันต์แล้วนะครับท่านจะไม่ได้มาจุติเกิดเป็นมนุษย์หรืออยู่ในเขตของพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเราไม่สามารถจะมาช่วยเหลือเราไม่เอาเลือดของสัตว์เดรัจฉานมาเป็นเลือดของเราเราไม่เอาชีวิตสมบูรณ์แบบหมดเลยอยู่บริเวณหน้าวัดแจ้งแห่งนี้ของสองเตหรือองค์เฮงเซียนฮ่องเต้นะครับโดยองค์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมและองค์เทพต่างๆและน้องๆนะครับนะมาร่างทรงจากที่อื่นที่จะมาประทับใจในวันนี้ค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นวันแรกของไม่ว่าเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อกวนอูพระแม่ทับทิมพระพิธีอัญเชิญเสาอัญเชิญเทวดามารักษา คนแซ่เตียวหรือคนจีนเขาเรียกว่าแช่จางนะครับเป็นตระกูลแซ่นั่นเลยวันนี้เราจะมาขอทหารขอองค์อากงเตียวกงเส้นกุลซึ่งอาจจะไม่ถึงแล้วก็บริเวณไม่สมควรที่จะลงตั้งเหยียทั้งห้ามณฑลหรือห้าทิศเราจะจัดโต๊ะสำหรับเลี้ยงทหารที่จะมารักษาซึ่งเขาเรียกว่าสามร้อยหกสิบองค์นะครับจอมทัพแต่เราขอกลุ่มของทหารกงกงกงเส้นกุลหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อีกสักครู่นะครับเราจะมีพิธีอัญเชิญองค์ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างนี้นะครับ ท่านใดที่จะรับประทานอาหารไปสู่บนสวงสวรรค์นะครับเราจะทำพิธีส่งในวันสุดท้ายโดยเราจะเผาส่งพร้อมกันให้เขียนชัดๆนะครับเพราะว่าชื่อกับนามสกุลเนี่ยถ้าอ่านผิดแล้วผิดเลยนะครับแล้วท่านใดที่กำลังหิวนะครับอยากรับประทานอาหารเจตาเป็นคน กระทำแล้วก็ปรุงเองรับรองด้วยเจกินเจรอบที่สองนะครับแล้วยังมีร้าน ตบท้ายหลังจากเรากินของคาวหรือก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ตามนะครับเรามาลองไปที่ร้านบัวลอยบ้านปั้นหยากันดูที่เออว่ารสช่องเขาอร่อยเพียงนะครับก็มีให้ท่านได้นะถือว่าเรายังไม่พร้อมแต่ถ้าว่าเราพร้อมเรามีชุดขาวสักชุดเรามานำสิ่งมงคลเข้าสู่กายจิตและวิญญาณของเราให้เป็นมงคลแห่งชีวิตนะครับและมีซาลาเปาทั้งไส้หวานไส้งาดำซื้อมาเป็นของถวายองค์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะทำพิธี ลองดูที่ว่าผักทอดทอดแล้วเป็นแสแตมหรือเปล่าลองไปดูที่ร้านยำผักตั้งจานหนึ่งหรือว่ามีผักอะไรแล้วแต่ในข้าวแกงมาสมทบได้นั่นคือบุญกุศลที่ท่านประกอบเลยด้วยตัวท่านเองท่านทำก็ได้ตัวท่านเองนะครับนะฮะเราก็นำมาด้วยทุกปีนะครับไปที่ร้านกอนแก้วขายข้าวแกงกล้วยน้ำลำไยน้ำขิงมะหมี่ ผักและมาม่าผักมาม่าผักนี่เด็กชอบชอบหนาวเย็นเนี่ยแนะนำให้กินน้ำขิงนะครับนะฮะก็ไปที่ร้านเจโมไขมันเยอะๆไม่ต้องกินน้ำขิงนะครับเพราะว่าร่างกายสำหรับคนอ้วนเนี่ยมีไขมันอยู่แล้วเนี่ยให้ความอบอุ่น ทูซันนะครับกาแฟท่านใดที่เป็นเจ๊งบริการให้เรียบร้อยเราเป็นคอกาแฟดูที่ว่าคนที่ชอบกินของทอดไปเลยนะครับซาลาเปาทอดลูกชิ้นทอดปอเปี๊ยะข้าวมันกิน ดีจริงๆนะครับกินซาลาเปาหนึ่งครับข้าวกล่องนะครับรับสั่งข้าวกล่องด้วยนะครับท่านจะสั่งข้าวกล่องผ่านไปผ่านมาแวะมารับประทานอาหารเจหรือมาสักการะองค์ทะเบียนวัวหมดแล้วนะครับที่แจ้งมานะครับก็ถือ